สวัสดีนะทุกคน ตอนนี้เราไว้ในเกม Garry's Mod กันอีกแล้ว วันนี้เราก็จะนำแต่ละทีมออกมา fighting กัน ไปดูกันดีกว่าว่าจะมีคู่ไหนกันบ้างไปกันเลย วันนี้เราก็จะเอาลองหลายๆคู่หลายๆแบบออกมาสู้กันนะ อย่างเจ้าตัวเนี้ไททัน Clockman Sword ตัวนี้อัปเกรดมาแล้ว
โอ้โหดูดาบเขาสิอลังการเวอร์
ทองเหลืองอลามทั้งตัวเลยนะ
กูแวววาวจังเลยนึกว่าจะไม่ได้เล่นร่างนี้แล้วนะ
แต่ว่าเขาจะเก่งแค่ไหนก็ไม่รู้ เอาเจ้าพวกแอตโทรมาสู้ก็น่าจะดีนะ แต่ใดๆก็คือเท่มากเลยดูดิ ดู skin ของเขาซะก่อน
แวววาวแวววาว
โอ้ยนี่มันทองคำแท้ 99.99% หรือเปล่าเนี่ย
ขอยืมไปจำนำหน่อยดิ
มาดิ ขอยืมไปแปะไว้ก่อนได้ปะ
ถ้าจะรวยนะเนี่ย
<laughs> อุ้ยมัน warp หยุดเวลาได้
อุ้ยแยกร่างได้ด้วยเหรอ
ไม่อย่างเงี้ยเท่เปล่าลองสิงดู
โอ้ยความโกงระดับนี้นี่มันอะไรกันเนี่ย
แต่ตัวยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะไว้อย่างเงี้ยล่ะ เอาเจ้าตัวนู้นดีกว่า ไอ้เจ้าพวกแคทแนปเฮ้ยอะเฮ้ยอะ
โอ้โหทีเดียว
นี่ warp ไปฟันเป็นไงล่ะ
ตายเรียบ
เขาบอกว่า easy มากๆ ถ้าอย่างนั้นลองกับเจ้าพวกแอตโทรจักรนัทดีกว่า ตัวนี้ก็เท่นะ ตัวนี้เก่งมากเลย ลองดูดิ ว่าเขาทั้งสองคนจะสู้กันได้หรือเปล่า
นี่มันร่างใหม่นี่นะ ดูดิเขาทำแอนิเมชันสวยกว่าเดิมด้วยนะโมเดลก็เท่ขึ้นด้วย
แต่จะเก่งขึ้นหรือเปล่าไม่รู้ ต้องลองดู ว่าแต่ตัวนี้ก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ดูดิว่าใช้ได้เลย ความเท่
อะโดเป็นแค่แอสโตจะไปสู้ clock man ได้ไง
เอาแล้ว เราสู้กันดิ โอ้ย จนมุมจนตึกจนตึก
ไม่ไงเรียบร้อยเจอแยกร่างหน่อยนี่ไงชงเชงชงเชง
นี่ติดตึกไปแล้ว ไหวเปล่าไหวเปล่าไว้มันติดตึกอะช่วยมันหน่อยดีไหมเนี่ย
อ้าวเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยไททัน clock man เขาหายไปไหนอะ
โอ้ไม่ตุยเย่เฉยเลย
ไททัน clock man ก็ยังสู้ไม่ได้เหรอ ขนาดมี sword มีดาบวะนะ โอ้ยแอตโทรจังเกิลนัทไหนนี่มันแน่มากเลยนะ เราเปลี่ยนคู่กันบ้างดีกว่า เอาเป็นเจ้ามิสเตอร์คอกได มิสเตอร์คอกไดเนี่ย ตัวนี้เป็นตัวที่แบบว่ากลายพันธุ์แล้วนะ ดูที่ท้องของมันดิ โอ้นี่ไหนเป็นจระเข้จริงหรือเปล่า มันจระเข้หรือมันก็อดซิลล่าเนี่ย <laughs> มันน่ารักมากเลยนะ
หนูดูฟันนี่เงียบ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 
แต่ฟันนายเยอะไปหน่อยนะ
ถ้าทางจะอร่อยนะ
แต่ดูที่ท้องของมันดิเอ้ย ไม่มีไส้เลยอ่ะ เฮ้ย เจ้าตัวนี้นี่มันโหดหรือเปล่าก็ไม่รู้ เรามาเจอกับเรนโบว์สีส้ม baby
อ้าวเฮ้ย
ตัวนี้ใส่แพมเพิร์สมานะ
นี่พ่อเจอกับลูกหรือไงเนี่ย
เฮ้ย โหดอยู่นะตัวเนี้ย ถึงแม้ยังเป็น baby ใส่แพมเพิร์สอยู่ แต่ก็พอใช้ได้อยู่นะ
ยังนุ่งผ้าเตียวอยู่เลย
เดี๋ยวเราต้องลองไปสู้หลายๆตัว ตัวเดียวไม่น่าจะไหวนะ โอ้ดูหน้าดิ เฮ้ยเดี๋ยว
เอาแล้ววิ่งแล้ว
ตัวต่อตัวกัน โอ้พ่นไฟเหรอ
เดี๋ยวเจอพลังผ้าอ้อมนี่ไงกระโดดเตะตีลังกา
ผ้าอ้อมที่ใช้แล้วด้วยใช่ป่ะ
นี่ตดใส่เลย
เฮ้ยมันตีลังกาสู้เอาเฮ้ย
อ้าวไปซะแล้วอ่ะ
สลบไปละ
โอ้ไม่น่าเลย
สลบเหมือดไปละตัวเดียวบอกแล้วไม่น่าจะไหวห้อยตรงเตงเลย
ถ้าอย่างนั้นต้องเจอรุมหน่อยต้องแก้แค้น
ถ้าเราเพิ่มหลายตัวล่ะไหนลองหลายตัวดิ
จระเข้หมูไปเลย
นี่เลย Baby Orange
ไม่ใช่หมาหมูนะจระเข้หมู
โอ้ยมันพ่นไฟ
เงียบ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 อะไร
ท่าทางจะร้อนนะเนี่ย
รู้มันกลับเลยเงียบเงียบเงียบ
ไอ้เจ้าตัวนั้นมันพ่นไฟได้
ไหวเปล่าไหวเปล่าเอานี่ไงกัดตาตุ่มเรียบร้อย
เฮ้ยแต่ถ้าลุมก็สู้ได้สบายๆนะ
เข่าสุดเลยทีเดียว
เพราะว่ามันพ่นไฟไม่ทันน่ะเฮ้ยมันตุยจริงมันตุยจริงดูดิว้าไอ้เจ้า Baby Orange นี่มันก็โหดนะถึงแม้ว่าตอนเด็กจะยังพ่นไฟไม่ได้ก็เหอะเอาไปมาเจอกับ Cartoon Cat Easter รถไฟผีสิง Cartoon Cat เฮ้ยเขารวมร่างกันแล้วเหรอรถไฟผีกับ Cartoon Cat เนี่ย
รถด่วนสายแมวเหมียว
เฮ้ยดูดิข้างในอ่ะมันโบมากเลยอ่ะ
ไม่เห็นมีลูกค้าอยู่เลยหรือมันกินเข้าไปหมดแล้วอ่ะ
มันคงจะย่อยหมดแล้วละมั้งสู้กับใครดีนะเดี๋ยวเลือกก่อนเอาฮักกี้วักกี้ไนท์แมร์ดีกว่าอู้มีกี่แขนกี่มือเนี่ย 6 มือเลยเหรอ6 แขนด้วยเฮ้ยแต่ว่ารูปร่างมันก็มีซิกแพคอยู่นะท่าทางมันจะแข็งแรงอยู่
โอ้โห เป็น 6แขนเลยเหรอ โอ้โห เรียกซิกแพคไม่ได้มั้งมีเป็น10เลยอะ
มาดิมันคือกระดูกซี่โครงของเขา
น่ากลัวจังเลยถ้าทางเขาจะดุนะ
ไอ้ท่าทางมันดุมากเลยนะเฮ้ยดีมันพร้อมสู้อุ้ยไวไวมีความว่องไว
นี่ต้องพาขึ้นรถด่วน
รถไฟ Cartoon Cat ก็ไวเหมือนกัน
โอ้โหดู มันมีลูกพลังด้วยอ่ะ
มีเอฟเฟกต์ลูกพลังการต่อสู้ด้วยเหรอไม่
ตุ้มตามตุ้มตามไม่น่าเชื่อ
ยิงโดนเน้นๆเน้นๆอันนั้นก็ควรถึงตัวเลยนะต่างคนต่างมีพลังเอฟเฟกต์
มันจะมีเอฟเฟกต์สวยขนาดนี้เหรอ นี่ต้องเจอทำให้ตายรถทับ
เราจะทับเลยเหรอเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆเฮ้ยมันกระโดดหลบได้อยู่สู้กันนานอยู่สู้กันนานอยู่เอ้า
ทับเลยทับเลย เอา เรียบร้อยไม่น่าเชื่อ
ไม่น่าเชื่อ Cartoon Cat จะชนะเพราะนายมีพลังของรถไฟผีสิงใช่ไหม
เห็นแบบนี้ก็โหดนะ
ใช่แบบนี้โหดมากเลยต่อไปจะเป็นวอร์มแพนชี่หนอนเขียวเฮ้ยมันต้องเป็นเจ้ากระต่ายเขียวไม่ใช่หรอ
เอ้ยตัวนิดเดียว
โอ้ย
มีร่างโตด้วย
ไอ้มีร่างวอร์มหนอนแบบนี้ด้วย
น่ารักเชียวแล้วถ้าโตสุดอ่ะ
เหมือนถั่วลิสงเลยอ๋อนี่
อ๋อโห
ตัวโตสุด
ไม่น่าโตเลย <laughs> น่ากลัวมากเลย
ใช่แล้วไม่น่าโตเลย อยู่ตรงกลางๆก็ดีอยู่แล้วนะ
ขนลุกอ่ะ
เฮ้ยมันเหมือนตะขาบมากเลยนะ
ตอนเด็กก็น่ารักอยู่หรอกดูดิมีนาฬิกาที่คอด้วย
ไม่เหมือนหนอนนะมันเหมือนตะขาบมากกว่าดูดิ
สยองอ่ะ
มาสู้กับเจ้าพวกสู้ดีกว่าเนาะนี่ Fish Titan
โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะเขาไม่เป็นปลาเหรอ
เขาไม่ได้เป็นปลาละเขากลายเป็นไททันไปละ
เป็นปลาไททัน
ใช่มีขาด้วยนะเห็นเปล่ามีขางอกออกมาด้วย
เป็นญาติกับปลาหมอคางดำเหรอ
มีมืองอกออกมาท่าทางจะใช่นะ
อันนี้ปลาหมอมือดำ
ใช่ไม่ใช่ปลาหมอคางดำอันนี้ดำทั้งตัว
อ๋อตากระโบด้วย
นี่ดูปากเขาซะก่อนได้กว้างขนาดนี้เลยนะ
โอ้ยเหม็นจุง
ตัวใหญ่อยู่
เอาแล้วปรไซเจอตบหน่อยเจอตบ
นี่เดินไปตั้งหลักแล้วก็มาตบไม่นะ เอาให้กินคาโล
เอามันกินเข้าไปแล้วอ่ะ
มัมมัม มันกินเข้าไปแล้ว
โอ้ยคำเดียวอยู่เลย
โอ้ไททันฟิตมัมมัมเข้าไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวนี้โหดอยู่โหดอยู่ถ้าอย่างนั้นเก็บไว้สู้ในแบบว่ารอบชิงชนะเลิศดีกว่าต่อไปจะเป็น Great Teacher ฮะคุณครูมิสดีไลท์เหรอ
โอ้โหกลายเป็นการ์ตูนขาวดำไปแล้วคุณครู
ทำไมปากคุณครูห้อยยาวขนาดนั้นน่ะ
เยินเชียร์น่าสงสาร
เฮ้ยใครไปดึงคางคุณครูให้แบบว่ายาวลงมาแบบนั้นเฮ้ยดูดิอาวุธเขาก็ดูแบบเป็นเหล็กมากขึ้นนะแถมกระโปรงขาดวิ่นอีกต่างหากเฮ้ยผิวของเขาว่ากลายเป็นสีขาวดำสู้กับเจ้า Rat Monster ดีกว่าอ๋อนี่ Monster Rat นี่ตัวนี้น่ารักนะ
ตัวใหญ่บึกบึนมากเลยดูน้อสิ
พร้อมจะขวิดแล้ว
โอ้โหนั่นเขี้ยวแล้วนั่น
ใช่แล้วเขี้ยวกับฟันที่แหลมคม
โอ้ยไม่น่าเหลือ
เงียบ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 เฮ้ยท่าทางมันพร้อมไฟนะเนี่ย
ตกลงจะตายเพราะอะไรเพราะนอนหรือเพราะฝันดีเนี่ย
น่าน่าดี
เจอครบเลยเนี่ยครบเลย
เอ้ยหัวก็ตีอยู่นะ
ไม่ควิดด้วย กระทืบด้วย
เอ้ยได้อยู่มีอาวุธทั้งคู่
ไอ้ลูกตุ้มมาตีไม่เข้าหรอกหนังเหนียว
มีเอฟเฟกต์ด้วยเอ้ยตีอยู่นะแต่ไม่รู้ว่าใครจะลงไปนอนก่อน
เงียบเลยเงียบเงียบ เงียบเงียบเลยคู่นี้สูสี
สูสีเหรอสู้กันนานอยู่นะ
นี่ไงควิดเลยควิดหน้าแหกเลย
เฮ้ยปล่อยเอฟเฟกต์ออกมาด้วย
เอาไปซะแล้ว
เพราะว่าแล้วคุณครูมันต้องโหดโอ้มันเล่นถืออาวุธเนี่ยน้ำทั้งนั้นเลยน้ำเหล็กทั้งนั้นเลยแหละโอ้โหคุณครูปากคุณครูนี่มันยาวไปถึงนู่นแล้วนะฟังคันนู้นแล้ว <laughs> ต่อไปก็มาถึงคิวของเจ้า
ลิ้นก็ยาวด้วย
Hush Pickle เจ้าช้างต้องคำสาปนี่มันน่ารักนะอ้าวมันมาแบบมีแต่หัวกับขาเหรอเอ้ยแล้วตัวกับหางไปไหนอะมีมือด้วยมือเล็กๆน้อยๆของมัน
ตาเขาแอปแบลดีจังเลย
นี่แต่เขาว่ามันโหดอยู่นะเจ้าช้างตัวเนี้ยระวังมันตื้อปะนะแล้วก็เอาเป็นเจ้า Grey Fox ดีกว่าเนาะตัวนี้ยังไม่เคยใช้ให้มาสู้กันเลยนะเฮ้ยเหมือนแคทแนปเลยอะแต่มันเป็นสุนัขจิ้งจอกเทาอะนะ
ดูหางสิน่ารักจังเห็นแล้วอยากกอด
สองตัวนี้เขาน่าจะพอเป็นคู่ปรับกันได้อยู่บ้างละมั้งลองดูดิว่าเขาจะสู้กันได้หรือเปล่า
เขาไม่น่าดูเลยเนาะหน้าตาออกจะอ่อนหวานแอปแบล
โอ้เนี่ยนะออนวันแอปแล้ว
ดูดียิ้มด้วยแฮ่
สยองมากเลยเอ้ยเอาแล้วเอ้ยกว่าจะวิ่งถึงกันนานอยู่
ไม่ไง เจอกัดก็ไปคนละทีนี่
เออถอยหลังด้วย
โอ้ยดูเท้าดิกระทืบทีคนตลบโอ้อาไปแล้ว
โอ้ หุ่นตลบเลย เอ้ยเดี๋ยวยังไม่ทันได้เชียร์มวยเลย
สงสัยเหยียบเท้าตัวเอง
<laughs> เฮ้ยมันโหดมากเลยนะเจ้าร่าง Nightmare ตัวเนี้ยตัวที่เป็น fox เนี่ยใครก็จะหยุดยั้งเขาไม่ได้อ๋อมีเล็บอันแหลมคมเอาไว้ข่วนช้างก็ยังสู้ไม่ได้เลยต่อไปเรามาศึกชิงชนะเลิศกันดีกว่าศึกสุดท้ายแล้วเราก็จะรวมมิตรนี่ไงฝั่งนี้เอามาผสมผสมกันนะโอเคให้เขาอยู่ด้วยกันฝั่งนี้เนาะ
โอ้โหดูไม่ออกเลยว่าทีมไหนจะชนะแล้วเนี่ย
แล้วก็อีกทีมนึง
โอ้โหเต็มเลย
<laughs> ไอ้เจ้าหนอนนี่มันน่าสงสารนะมันจะสู้ไหวหรือเปล่า
น่ารักออกดูสิหน้าตาตะมุตะมิ
แต่ไททันปลาของเขาอ่ะกับแอสโทรของเขาอ่ะมันโหดอยู่นะ
เฮ้ยไม่ต้องห่วงไททัน clock man อยู่นะอย่าไปกลัว
โอ้ย เราข้ามมิติ multiverse มาแล้ว
เอาแล้วตุ้มเดียวโอ้โหตายเรียบ
เอา
<laughs> หมดเลย
โอ้สรุปว่าเจ้าพวกมิติ
ทำไมอย่างนั้นล่ะ
multiverse โถส้วมเหมือนเจ้าแอสโทรแล้วก็เจ้าไททัน clock man เนี่ยมันยังโหดอยู่นะโอ้ยแอสโทรโหดสุด
เรียบร้อยหน้าทิ่มหงายเงือกกันหมดเลยหูตกเลย
แย่แล้ว ไม่มีใครแบบสู้กับเจ้าพวกแอสโทรได้เลยและแล้ววันนี้ผู้ชนะก็คือเจ้าแอสโทรจังเกิลนัท
โหดที่สุดในวันนี้ก็ตัวนี้นี่แหละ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 
โอเคจ้าเดี๋ยววันนี้เราก็เล่น Garry's Mod Fighting vs ไปแค่นี้กันนะถ้าชอบ Garry's Mod ตัวแปลกๆแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้เราไปกันแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย